สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 นะคะทุกท่าน วันพุธเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่จัดทำขึ้นนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้ดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวัน เดี๋ยวท้ายๆคลิปใจจะมาบอกวิธีการสังเกตว่า ถ้าสมมตินอยแยกหลุดให้ท่านเลือกเด่นประจำวันหรือมัดรวมนะคะทุกท่าน ตอนนี้เราไปดูวันที่ 16 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง วันนี้เด่นแยกไม่ค่อยเข้านะคะ พี่น้องบัตรสีมาเข้า คู่ด้านบนเกือบทุกหน่อยพี่น้องเอ้ยนะคะตะเหลียใจว่าพี่น้องแต่ว่า FC บางท่านก็น่าจะได้นะคะ เพราะว่าตามเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะนอยเฉพาะกิจนะคะใจให้5และ4มา6 2 9 5 9วันนี้นอยเฉพาะกิจมาคู่ตัวเจาะ5ค่ะทุกคน9 5 5 9นะคะ เด่นมา5กาชาติใจให้3และ2มา3 5 8 2 8 2มานะคะทุกคน คู่ตัวเจาะ 8 2 2 8 วันนี้นะคะทุกคนนอยแรกมา 2 9 5 9 คู่ด้านบนมาหมดเลยนะคะนอยที่2 5 8 2 8 คู่ด้านบน 8 5 2 8 8 2 นะคะทุกคนคะนอยพิเศษเด่นแยกหลุดนะคะใจให้6และ5มา6 7 4 4 8 พี่น้องมาคู่ด้านบน 4 8 8 4 7 4 4 7 นะคะทุกคน FC สังเกตดูเลขเด่นประจำวันนะคะ วันนี้ไหล8นะคะทุกท่าน มัดรวมหลุดนะคะทุกคนวันนี้มัดรวมหลุดนะคะ ปกติให้2และ1 4มา4 9 6 8 9 8มาอีกแล้วนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน คู่ด้านบนมาทั้ง2คู่เลยนะคะ ทุกคน9 6 6 9 8 9 9 8พี่น้อง มือนี้ไหลค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันแล้วแต่วันนะคะทุกคนนอย VIP 7และ6หลุดนะคะ มา0 2 5 1 5มัดรวมเพิ่งมานะคะ ทุกคน1นอยสุดท้าย เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาสังเกตดูนะคะ ทุกคนท้ายๆคลิปเดี๋ยว FC จะงงนะคะ ถ้าบอกในวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะถ้าสมมติ FC ใหม่นะคะ วันที่ 17จะเอาผลการออกรางวัล วันที่ 16 4 ตัวบนมานะคะ ทุกคนวันนี้ใจเขียนเลขสลับกันนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะน้อยปกตินะคะ ทุกคนค่ะ 94996 นะคะหน่วยพิเศษ 9674 หน่วย VIP 1025 4 ตัวบนเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ใจลืมบอกนะคะ ทุกคน 3 ตัวแตกนะคะ 385 358 นะคะ ทุกท่านมาหน่วยกาชาดเนาะพี่น้องเนาะ มาดูค่ะ1บวก2บวก5บวก9บวก6บวก7บวก4บวก9บวก4บวก9บวก6ได้62 62ลบ1เหลือ61บวก1ได้63นะคะ ทุกท่าน ใจจะหา2ตัวบนล่างเหมือนเดิม วันนี้ใครอยากได้3ตัว611ถึง619 621ถึง629 631ถึง639นะคะ ทุกท่าน เรามาดูค่ะทุกคนมาดู2ตัวนะคะ1 2 3มาจากไหนมาจาก ตัวข้างหลังนะคะ ทุกคนใจจะเอามาจับ2ตัวบนล่างให้ท่านได้รับชม FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะ คู่ตัวเด่น ให้ทุกท่านดูเด่นแยกก่อนนะคะ ค่อยดูตัวเจาะหรือมัดรวมเลขเด่นประจำวันก่อน นะคะ ตัวในไหลค่อยเริ่มตามนะคะ ทุกคนค่อยมาดูกันค่ะ11ถึง19ค่ะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะ ทุกท่าน31ถึง39 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะคะ21ถึง29นะคะเจ11ถึง19เจมัก13 14 15 18นะคะ ทุกท่าน21ถึง29 21 24 28 29นะคะ FC ขาชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน31ถึง39 32 34 37 38 39นะคะ ทุกท่านประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเด่นค่อยไปดูตัวเจาะกันค่ะทุกคนถ้าท่านชอบก็ตามได้นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะ หน่วยเฉพาะกิจ6และ5วันนี้เลขซ้ำกันเยอะนะคะทุกคน จับเลขยากนะคะทุกท่านหน่วยกาชาด5และ4พิเศษ6และ5 FC ค่อยดูทางตอนน้อยแรกน้อย2นะคะ ปกติ8 7 VIP 6และ5นะคะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจ หน่วย พิเศษหน่วย VIP มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลแต่วันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนถ้าท่านชอบท่านก็เบิ้ลในตัวไปเลย6655หรือ ไม่ชอบก็รอดูเบิ้ลด้านบนได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบเด้อพี่น้อง ทีนี้มาดูนอยเฉพาะกิจนะคะ ทุกคนนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอย VIP จะเหมือนกันนะคะ ตัวเจาะมาดูค่ะ6กับ5 1 5 2 5 3 5 1 6 2 6 3 6นะคะนอยกระชาติ5และ4 1 4 2 4 3 4 1 5 2 5 3 5นอยปกติ8และ7 1 7 2 7 3 7 1 8 2 8 3 8นะคะทุกท่านทีนี้เรามาดูมัดรวมกันนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่17ก็คือเลข6และเลข8นะคะทุกท่านมาดูตัวเจาะ6คู่นะคะถ้าท่านชอบท่านตามได้นะคะเมื่อวานนี้คู่ตัวเจาะหลุดนะคะทุกคนหลุดหมดเลยนะคะสำหรับมัดรวมเนาะค่ะพี่น้อง6กับ8นะคะตัวเจาะ1 6 2 6 3 6 1 8 2 8 3 8นะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่นะคะไม่ชอบคู่ด้านบนเลยนะคะให้ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมเช่นนอยเฉพาะกิจ6และ5นะคะมัดรวม6และ8เป็น6 5 5 6 6 6 6 8 8 6 5 6 6 5 5 8 8 5อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่านถ้าสมมติว่าพี่น้องบ่มักคู่ด้านบนเนาะค่ะเนาะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเดี๋ยวใจจะบอกวิธีสังเกตว่าถ้านอยหลุดทำยังไงนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9นะคะสำหรับ4กับ9นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนมาดูค่ะ ถ้านอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษเริ่มหลุดแบบหลุดหมดแล้วนะคะพี่น้องคะหลุด หรือว่าเข้า2นอยนี้มาหลุดนอยพิเศษ FC ก็ลองสังเกตดูนะคะว่ามัดรวมหรือว่าเลขเด่นประจำวันไหลตัวไหนไหลให้ทุกท่านตามตัวนั้นนะคะทุกท่านเพราะว่านอยปกตินอย VIP ก็มีสิทธิ์เข้านะคะแต่ว่าสิทธิ์เข้านั้นจะน้อยนะคะทุกคนถ้าเริ่มหลุดมาแล้วนะคะทุกคนถ้าเริ่มวันแรกหลุดมาแล้วสิทธิ์เข้าต่อไปจะน้อยกว่าสิทธิ์หลุดนะคะทุกคนก็ให้สังเกตดูเลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมนะคะทุกคนตัวใดไหลพี่น้องก็ตามตัวนั่นละค่ะพี่น้องด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะทุกท่านค่ะค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะวันที่17กรกฎาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ